ขอต้อนรับทุกท่านสู่ ICONSIAm แลนด์มาร์คแห่งใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ตรงข้ามตึกแคทกสทโทรคมนาคมบางรัก ท่านสามารถเดินทางมา ICONSIAm ได้อย่างสะดวกสบายหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส เรือ รถชัตเทิลบัส รถเมล์ รถยนต์ แท็กซี่ ตุ๊กตุ๊ก วินมอเตอร์ไซค์ เชื่อว่าเมื่อดูวิดีโอแนะนำการเดินทางนี้จบ จะทำให้ท่านรู้สึกว่าการมา ICONSIAm เป็นอะไรที่ง่ายและสะดวกสบายมาก เพราะมีระบบขนส่งสาธารณะที่อำนวยความสะดวกครบครัน การเดินทางมาง่ายๆจาก บี ที เอส มาลงสถานีสะพานตากสิน แล้วต่อ shuttle boat ฟรีจากท่าเรือสาทรถึง ICONSIAm เลย ถ้ามาจากสยามใช้เวลาแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น นั่งเรือชมวิวสวยงามของริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็คุ้มค่าแล้ว อีกหนึ่งช่องทางคือ ลงที่สถานีกรุงธนบุรี แล้วนั่งรถ shuttle bus ฟรี ถ้ามาจาก บี ที เอส สถานีบางหว้า นั่งมาลงสถานีกรุงธนบุรี แล้วมาต่อรถ shuttle bus ใช้เวลาแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเช่นกัน อีกทางเลือกหนึ่งที่สะดวกสบายไม่แพ้กันคือ การเดินทางทางเรือ ให้ประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งที่ได้ล่องเรือดื่มด่ำบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา ทุกวันมีเรือด่วนเจ้าพระยามาจากท่าพระอาทิตย์ ท่าช้าง ท่าพรานนก ท่ารถไฟ ท่ามหาราช ท่าวัดอรุณ ท่าปากคลองตลาด ท่าราชวงศ์ ท่าสาทร แล้วยังมีเรือบริการรับส่งฟรีจากท่าสี่พระยา ท่าราชวงศ์ ท่าวัดม่วงแคใกล้ท่าตึกแคท และท่าสาทร เข้าเทียบท่า ICONSIAm เรือออกทุก สิบถึงสิบห้า นาทีรวมๆกว่า สองร้อยห้าสิบ เที่ยวต่อวัน การเดินทางมาด้วยรถเมล์ก็สะดวกสบายเช่นกัน เพราะมีหลายสายที่มาลงหน้า ICONSIAm ไม่ว่าจะเป็นสาย สาม หก ปอหก แปด สี่ แปด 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 เก้า หนึ่ง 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 สี่ เก้า หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นจากสวนลุมพินี นอกจากนั้นเรายังมีบริการรถรับส่งฟรีที่วิ่งระหว่าง บี ที เอส กรุงธนบุรีกับ ICONSIAm และวงเวียนใหญ่กับ ICONSIAm ถ้ามาจากวงเวียนใหญ่ใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น อีกทางเลือกหนึ่งในการเดินทางมา ICONSIAm คือบริการ Smart Drive โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สามมิตรสมาร์ทไดรฟ์ ดอท คอม หรือที่ชั้น G ในโซนสุขสยาม ซึ่งมีส่วนลดพิเศษให้สำหรับลูกค้า ICONSIAm วันสยาม สุขสยาม และ Tourist Card รับส่วนลดสูงสุดถึง สาม สิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าขับรถมาเองก็สะดวก เพราะเรามีที่จอดรถมากมาย ภายในอาคารจอดรถ ICONSIAm ที่รองรับจำนวนรถยนต์กว่า ห้าพัน คัน รวมทั้งที่จอดรถสำหรับซุปเปอร์คาร์ บิ๊กไบค์ จักรยานยนต์ และจักรยาน อีกทั้งเรายังเตรียมที่จอดรถสำรองที่ท่าดินแดง เพราะมีรถรับส่งฟรีมาที่ ICONSIAm แล้วก็ตึกแคทกสทโทรคมนาคมบางรัก เพราะมีเรือรับส่งฟรีมาที่ ICONSIAm ด้วย การเดินทางด้วยรถยนต์จากสนามบินสุวรรณภูมิก็ง่ายมาก แค่ขึ้นทางด่วนแล้วลงทางออกสาทร จากนั้นเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานตากสิน และอยู่ทางเลนซ้าย มุ่งหน้าสู่ถนนเจริญนคร ใช้เวลาเพียง สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเท่านั้น คุณก็เดินทางถึง ICONSIAm หรือขับมาจากทางราชพฤกษ์มาออกตรงถนนลาดย่า เลี้ยวขวาเข้าถนนเจริญนคร เส้นทางนี้ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการเดินทางมา ICONSIAm หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถค้นหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชันของเรา แล้วพบกันที่ ICONSIAm